สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันแต่เช้าเติบครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมาพร้อมกันเลยกับพระเอกเต่า คุณครับกำลังขึ้นต้นยูคาอยู่พุ่น เห็นทั้งงายูคาไวๆอยู่พี่น้อง โอ้โห ปีนยากเติบอยู่เลยยูคาก็ได้ ข้างป่าเขาพี่น้อง น้ำแกงแง่เข้ามานี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้อง สิมีโตบ่ พระเอกเต่ามาพร้อมเลยมื้อนี้ ติดตามมาครับ
โดนบ่พี่น้อง บังๆ ได้เหมือนกันนะ โอ้ย ยิ่งไกลๆ นี่มันถืกยากอยู่เด้แต่เก่า โดนอยู่ครับพี่น้อง โดนอยู่ ปีนไวแล้วเนาะ คุณ ดิ้นไปแล่นไปแล่นอยู่ อย่าว่าหลุดนะ เอา ฮะ โอ้ ตี ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ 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 สาวขึ้นรถอยู่ ตัวซ้ำนี่นึงไหม หัว ขึ้นโคกแล้วพี่น้อง เอ้า สิดิ้นลงไปอีกแล้วบัด อย่าดิ้น อย่าดิ้น เอา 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 ลูกปืนได้ล่ะ หุ้ย ลงน้ำขึ้น <laughs> เห็นบ่ครับ อย่าลงขึ้นต่อไป เสร็จละ ขึ้นมา ขึ้นมา มาอยู่เทิงต้นไม้พี้ บ่ให้อยู่ขี้ดินพร้อมอีกต่างหากนะ เออ ใส่สวยๆ อยู่เด้ ห่วย เอี้ย ของหยังล่ะ เออ เฮ้ย ใส่เข้ากลางท้องเลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ตัวงามอยู่ครับ ใส่งามอยู่ ใส่งามอยู่ มา หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง ปลายามนี้บ่ค่อยอ้วนเนาะ มาขึ้นอยู่ไกลนี่ครับ ฮะ ขอเมียนก่อน ปลดแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง พอดีได้ถุงกระเตี้ยวมาพร้อมครับ โอ้ย บ่โดนซ้ำพี่น้องเอ้ย ปาด ปลาค่อตัวบักใหญ่เนาะ ย่านมันลอยหนีไปก่อนซะดัว อยู่ลึก มันอยู่ลึก โอ้ ลองยิงเบิ่งนะ รุ่นใหม่พี่น้อง รุ่นใหม่ ถืกบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งซั้น ว่ามันโดนเหรอ โอ้ ถืกเต็มๆ ปลาช่อน ฮะ ว่าหลุดเหรอติ โอ้ เพี้ย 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 <laughs> แล่นพวดๆ อยู่พี่น้อง จะไปลึกเหรอ โอ้ สูงๆ อยู่ โห โพโลอยู่ มา อย่าของนะ สาวขึ้นโคกเลย โอ้ อุ้ยอุ้ยของซะโอ้ย เฮ้ย คือเป็นสัตว์ โอ้ยหลุด อุ้ย โอ้ หลุดซ้ำเต่าเอ้ย ปะคอ มี โอ้ยบ่น่าดึงเลยวะ หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย มันดิ้นขาด เนี่ยขาดได้ยังนี่ โอ้ ปื้อ <laughs> ปลาดิ้นปวดปวดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย หลุดจนได้พี่น้องเอ้ย โอ้โห เอาไหมเอาไหมครับ โอ้ย เอาครับพี่น้อง ทายว่าท่านครับ ปลาตัวที่ดิ้นหลุดไปแล้วครับเห็นขึ้นอยู่พูน ยิ่งสาวไปเลยครับ ถือเสือพี่น้อง ตัวที่มันดิ้นหลุดแล้วครับ ของอีกละ อย่าว่าหลุดอีกเด้อ พูนอยู่รอบผืนครับ เอ้าของอะไรอีกล่ะ มันจะได้ลงถือบัตร พันเตาเอ้ย <laughs> เดี๋ยวพาลงไปเอาพี่น้อง บ่ประมาทดอกบัดนี้มันหลุดทีนึงเลยไหม ถ้าละเชือกอะ พันเตาเอ้ย โอ้มันของอันนี้ตัวนี้ เฮ้อ แม่นบ่ล่ะ สิดึงอีกอยู่บ่วะ <laughs> โอ้ยของยังอีกเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้สิได้ลงละงานนี่ ลอยคนหำเปียกแล้วน้ำลึกปานใดล่ะ โอ้ บ่ลึกปานใดเด้ล่ะ มันของยังไงนี่ โอ้เพีย โธ่ ใส่ละพี่น้องเอ้ย ไม่บ่อยู่ท่านเนี่ย อุ้ยอย่าว่าได้หมดเลย ของไม่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ฟังมันพอดีตัวนี้ จับได้ลูกดอกแล้วไปใช่หรือเปล่า อยู่ นี่ <laughs> ถือเข้าปากเลย นี่ที่แรกนี่ หลุดอ่ะ เนี่ย <laughs> ที่แรกหลุดอ่ะ ลอยคนหำเปียกโอ้ที่แรกมันสุยตัวนี้ โอ้บ่สุยแล้ว ดิ้นขาด วันนี้ถือห้อยปากเลยบ่หลุดออกมานี่ ถือห้อยอันข้างเลยนะ เต้า ถือห้อยข้างเลยพี่น้อง <laughs> บัดนี้โอ้ โชคดีนึกว่ามันตายแล้วไหม ขึ้นมาให้ยิงอีกเฉยจ้ะ โอ้พี่น้อง <laughs> ยิงมาแต่พูดครับ กันหำบ่เปียกเลยจีบ่ได้เนาะปลาเนาะ ขึ้นป้องได้แล้วบัด ใส่งามๆพี่น้อง โอ้ ได้ลงน้ำจะได้ โอ้ครับมันดึงไปเลยก็ได้อยู่ด้วยนี่มันห้อยข้างเลย ถือจังไดวะ ของ เรียบร้อยว่าบัด นึกว่ามันที่แรกนึกว่ามันตายแล้วแต่ยิ่ง แต่มันหลุดไปนะ ยังคิดว่าตอนลงมาจึงสิลงไปหางุมเอาอยู่ งุมเอาจะได้เสียน ที่ได้ปลาบ้านตาย เนี่ย เดี๋ยวไปใส่เสียผ้าก่อนพี่น้อง เย็นหำวะ จะไปในรอดบาดที่นี่ เสร็จ ได้อมแล้ว แต้มสองแล้วพี่น้อง ตัวนั้นบ้านตายเสียได้ขังไว้เสียได้ เดี๋ยวมาใส่น้ำมูกันครับ เพีย <laughs> ใส่ถุงกระเจียว มัดย้อนลงมาแต่ต้นไม้ ว้าย โชคดี นึกว่าอันบัดสิลงสิลงไปงมเอาอยู่ นึกว่ามันตาย โอ้ แผลเวอะเลยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก โอ้ย บ่หลุดแล้วนี่ ห้อยคางเลยนี่ ห้อยแก้มเลย ทางใต้เลย อันนี้บ่หลุดแท้ <laughs> ใส่บ่ลื่นกันพี่น้อง ทีแรกเฉพาะมันขาด มันมิลเดียวนึงตัวนี้ เฉพาะเนี่ยขาดแล้วไหม ปลาช่อนพี่น้อง ปลาช่อน สองแต้มครับ ใส่เลาะๆ อัน เลาะๆ โลอยู่ดอกนี่ 8-9 ขีดพุ่นเลยเร็ว คือมันใส่โล ตัวตรงกับตัวที่แรกอยู่ ฮะ สองแต้มแล้วพี่น้อง ฮะ พอได้ปนอยู่ สองแต้มแล้วเนาะ
สองแต้ม
บ่ได้จัดเลยติพรานเต่ามื้อนี้
บ่ได้จัดเลยครับมื้อนี้
ปลาค่อครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปแจ้งในคลิปหรอกครับเนี่ย เดี๋ยวจะไปสั่งมึงอยู่ ว่ามันประมาณบ่ฮอด 2 โล แต่ว่าหนักอยู่เด้
หนักอยู่
กิโลกว่านั่น ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ยิงเท่าไหร่ สี่เทื่อ ยิงสี่เทื่อได้สองตัว แต่ว่าตัวหนึ่งนั่นยิงสองเทื่อ ตัวนี้แหละ <laughs> ตัวนี้นี่ เนี่ยมันถืกนะ ตัวเดียวนี่ยิงสองเทื่อ เทื่อสองค่อยได้ เทื่อแรกบ่ได้ เทื่อหนึ่งบ่ถืก ยิงปลาโด บ่ขึ้นเนาะ ลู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 มา ย่านมันหนีก่อนก็ใส่เลย เดี๋ยวบ่ถืกจ่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาครับ มันก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก เดี๋ยวก็แบ่งกันผู้ละตัวก็ได้อมแล้วครับ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ เดี๋ยวสิพาพรานเต่ามาลุยคือเก่าแล้วครับ
เดี๋ยว
น้ำแกงพี่น้อง ยิงปลาน้ำแกง บ่แม่นปลาอันนั้น ได้สองแต้มนี่แหละ ได้แกงผู้ละตัวอยู่ดอกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปหน้าพ้อกัน ไปเข้าบ้านครับ